สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมวิรทัศน์ศรีสมบัติครับ คุณผู้ชมครับ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ท่าอากาศยานนานาชาติเทาหยวน ตรวจพบหมอนยางพาราที่นำเข้าจากประเทศไทยครับ ซุกซ่อนยาเสพติด หลังรวบรวมพยานหลักฐานกว่าหลายเดือนนะครับ ในที่สุดตำรวจก็สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสามคนได้แล้ว เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาตำรวจตรวจพบหมอนยางพาราที่นำเข้าจากประเทศไทย ซุกซ่อนยาเคตามีนสารเสพติดประเภทที่สาม น้ำหนักรวม สามสิบ กิโลกรัม รวมมูลค่าสูงถึง สามสิบ ล้านเหรียญไต้หวัน หลังตรวจสอบพบผู้นำเข้าเป็นบริษัทโลจิสติกของชายแซ่ไล่ ผู้คุ้นเคยกับกระบวนการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ เขาและลูกชายอีกสองคน ร่วมมือกันติดต่อเอเย่นค้ายาจากประเทศไทย จากนั้นลักลอบนำเข้าไต้หวันโดยการซุกซ่อนในหมอนยางพารา ทั้งสามถูกส่งตัวดำเนินคดีข้อหาผลิตนำเข้า ส่งออก จำหน่าย หรือมีไว้ในครอบครองซึ่งยาเสพติดให้โทษ ต้องจำคุกเป็นเวลา สิบเอ็ด ปี คุณผู้ชมครับ เนื่องจากฤดูใบไม้ร่วงจะเป็นช่วงเวลาผสมพันธุ์ของต่อหัวเสือ และฤดูกาลนี้ครับ ต่อหัวเสือจึงมีความดุร้ายเป็นพิเศษ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาครับ มีนักศึกษาชมรมปีนเขา สิบ คน ถูกต่อหัวเสือต่อยจนได้รับบาดเจ็บขณะปีนเขาที่อาลีซาน
ช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม กลุ่มนักศึกษาเดินข้ามกิ่งไม้อย่างระมัดระวัง นักศึกษา ยี่สิบสี่ คนจากชมรมปีนเขามหาวิทยาลัยเฟิงเจีย มีนักศึกษา สิบ คนถูกต่อหัวเสือต่อยระหว่างทางเดินป่าไปยังป่าสุยย่างภูเขาอาลีซาน ตำรวจและเจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงระดมกำลังเพื่อเข้าช่วยเหลือ นำนักศึกษาลงจากภูเขาเพื่อรับการรักษาพยาบาลในเวลาเกือบตีห้าของวันที่ ยี่สิบสองเนื่องจากฤดูใบไม้ร่วงเป็นฤดูวางไข่และผสมพันธุ์ของต่อหัวเสือ จึงเป็นช่วงที่ต่อดุร้ายที่สุด จึงมีโอกาสถูกต่อต่อยสูง เทศบาลเจียอี้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ากำจัดรังต่อแล้ว
大部分人看到虎头蜂哦，他会害怕，会用东西把它挥走，就会造成虎头蜂分泌赛洛蒙，然后召集很多那个蜂群过来，开始对群众攻击。建议就是看到虎头蜂，就是静静的迅速走开。
นอกจากนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง บนเส้นทางเดินเขาช่านกวางเหลียว เขตภูเขาซวงซีนิวไทเป มีกลุ่มนักเดินป่า แปด คน ถูกต่อหัวเสือต่อย เจ็ด คน ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว เจ้าหน้าที่หน่วยดับเพลิงเตือนประชาชน หากพบต่อหัวเสือให้ใช้เสื้อผ้าป้องกันส่วนศีรษะ และให้รีบเดินหนีออกไปให้เร็วที่สุด อย่าส่งเสียงดังหรือไล่พวกมัน หากถูกต่อยแล้วมีอาการหายใจลำบากใจสั่นหรือภาวะช็อก ควรรีบไปพบแพทย์ทันที
คุณผู้ชมครับ ขณะที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐออกมาเปิดเผยสาเหตุหลัก หก ประการ ที่อาจส่งผลให้จีนมีปฏิบัติการทางทหารต่อไต้หวันไปเมื่อหลายวันก่อน กลับมีนักวิชาการมองว่าอันที่จริงแล้วนะครับ สาเหตุหลักนั้นมาจากความสัมพันธ์ระหว่างไต้หวันกับสหรัฐมากกว่า
เมื่อวานนี้กระทรวงกลาโหมพบเครื่องบินรบจีน หก ลำ และเรือรบจีน ห้า ลำ เคลื่อนไหวบริเวณช่องแคบไต้หวัน ด้านกระทรวงกลาโหมสหรัฐมีความกังวลต่อปฏิบัติการของกองทัพจีน แถลงรายงานสถานการณ์ของกองทัพจีนโดยชี้ให้เห็นถึงปัจจัย หก ประการ ที่อาจนำไปสู่ปฏิบัติการทางทหารของจีนต่อไต้หวัน ประกอบด้วยการประกาศเอกราชของไต้หวัน แนวโน้มการประกาศอิสรภาพของไต้หวันที่ไม่อยู่ภายใต้หลักการใด ความวุ่นวายภายในของไต้หวัน การเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดของการเจรจารวมชาติระหว่างสองฝั่งช่องแคบ และทหารต่างชาติที่เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของไต้หวัน
任何的情状都有可能成为用兵的借口。
มีสสบางคนเชื่อว่ารายงานของสหรัฐเผยให้เห็นเส้นแดงของจีนในการต่อต้านเอกราชของไต้หวัน ไต้หวันอยู่ภายใต้กรอบการเผชิญหน้าระหว่างสหรัฐและจีน และไต้หวันควรใช้กลยุทธ์สองประการได้แก่การสื่อสารและการป้องปราม ส่วนกรณีที่ตอนนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนเสนองบประมาณให้สภาคองเกรสพิจารณาเป็นจำนวน หนึ่งแสนห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสนับสนุนทางการทหารแก่ยูเครน อิสราเอล และไต้หวัน จึงทำให้หลายฝ่ายจับตามองว่าจะเป็นการล้ำเส้นแดงของจีนหรือไม่
美台双方是不是会有一些突破中国过去所设的一些红线？
นักวิชาการวิเคราะห์ว่าจีนใช้กรณีสงครามรัสเซียยูเครนเป็นตัวอย่าง และยังไม่มีความพร้อมจึงยังจะไม่บุกโจมตีไต้หวันอย่างหุนหันพลันแล่น อย่างไรก็ตามปีหน้าไต้หวันจะมีประธานาธิบดีคนใหม่ และการซ้อมรบในเขตมหาสมุทรแปซิฟิก หากไต้หวันและสหรัฐเพิ่มปฏิสัมพันธ์ทางการเมืองและการทหาร ก็อาจเพิ่มตัวแปรในการปฏิบัติการทางทหารของจีน
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้บุคลากรทางการแพทย์หลากหลายสาขามากกว่าหลายร้อยคน รวมตัวกันแต่งกายเป็นผีเพื่อสะท้อนสภาพแวดล้อมในการทำงานที่คล้ายกับนรก รวมถึงเรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณาสิทธิแรงงานของบุคลากรทางการแพทย์ในไต้หวันด้วย บุคลากรทางการแพทย์กว่าร้อยชีวิตต่างแต่งกายเป็นผีเพื่อสะท้อนสภาพแวดล้อมการทำงานในไต้หวันปัจจุบันว่าคล้ายกับการอยู่ในนรกตัวแทนบุคลากรทางการแพทย์เปิดเผยว่าปัจจุบันไต้หวันมีผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพพยาบาลทั้งหมด สามจุดสอง แสนคน แต่กลับมีผู้ประกอบอาชีพพยาบาลเพียง หนึ่งจุดเก้า แสนคนเท่านั้น สาเหตุหลักเนื่องจากพยาบาลในไต้หวันมีรายได้ต่ำและทำงานเวียนกะที่หนักเกินไป ดังนั้นพวกเขาจึงรวมตัวกันเรียกร้องให้รัฐบาลพิจารณาสิทธิแรงงานโดยมีเนื้อหาหลักสี่ประการ ได้แก่การเร่งเพิ่มจำนวนบุคลากรทางการแพทย์เพื่อลดภาระงานเสริมสร้างความปลอดภัยในสภาพแวดล้อมการทำงาน เพิ่มค่าจ้างให้เหมาะสม และจัดสรรงบประมาณเพิ่มเพื่ออุดหนุนระบบประกันสุขภาพ คุณผู้ชมครับระยะนี้หลายประเทศทั่วโลกมีการเดินขบวนเพื่อเรียกร้องให้มีการสนับสนุนปาเลสไตน์ที่ประเทศอังกฤษครับมีประชาชนกว่า หนึ่งแสน คนออกมาเดินขบวนตามถนน ขณะที่กรุงเทลอาวีฟก็มีประชาชนเรียกร้องให้กลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันด้วย
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ประชาชนกว่า หนึ่งแสน คนออกมาเดินขบวนตามถนนในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ถือป้ายประท้วงเพื่อสนับสนุนปาเลสไตน์ วันเสาร์ที่ผ่านมาหลายประเทศเช่นเยอรมนีและออสเตรีย ออสเตรเลียและไทย แคนาดาและสหรัฐมีการประท้วงเพื่อสนับสนุนปาเลสไตน์ เรียกร้องให้หยุดยิงในฉนวนกาซา และแสดงความไม่พอใจต่ออิสราเอลที่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์
Ein Kind, da steht nicht Hamas. Ein Kind ist kein Terrorist. Ein Krankenhaus ist keine Organisation. Sowas darf nicht angegriffen werden.
ความขัดแย้งระหว่างผู้สนับสนุนของทั้งสองฝ่ายทำให้เกิดอาชญากรรมที่เกิดจากความเกลียดชังเพิ่มสูงขึ้น จากข้อมูลในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาในพื้นที่ลอนดอนมีอาชญากรรมต่อต้านชาวยิวเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ และอาชญากรรมต่อต้านกลุ่มอิสลามเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง อิสราเอลโจมตีทางอากาศใส่มัสยิดแห่งหนึ่งโดยอ้างว่าสังหารสมาชิกกลุ่มฮามาสไปหลายคน ด้านหน่วยข่าวกรองของฝรั่งเศสและแคนาดาชี้ว่าการโจมตีโรงพยาบาลในฉนวนกาซาเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมไม่ใช่ฝีมือของอิสราเอล
ขอบคุณที่รับชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะครับ เราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของทุ่งชาในนครฉงชิ่งประเทศจีน แล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ